เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ทำไมคนเราเกิดมา รวยจนไม่เท่ากัน มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆจากเพจอมตะธรรมประเทศไทย ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ เมื่อได้เกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่ทำไมคนเรานั้น จึงมีความแตกต่างกัน ในด้านความเป็นอยู่ และเป็นไปในด้านต่างๆมากเหลือเกิน ทำไมบางคนเกิดมารวย มาสวย เก่ง มีปัญญา แต่กับบางคนก็เกิดมาอัปลักษณ์มีชีวิตที่หดหู่ มีแต่ความทุกข์ หรืออุปสรรคในชีวิตนานับประการ พระพุทธองค์ได้ตรัสอธิบายเป็นข้อธรรมให้กับชายหนุ่มที่ชื่อ สุภมานพ ซึ่งเป็นลูกของเศรษฐีที่มีความสงสัยในเรื่องกรรม เขามีความสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่า ถ้าความดีความชั่วมีจริง อย่างนี้ทำไมคนเราเกิดมา จึงไม่เหมือนกัน และเขาได้ไปเข้าเฝ้าถามพระพุทธเจ้าเป็นคำถาม7คู่ รวม14ข้อ ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสตอบโดยทรงขยายความในจุลกรรมวิภังค์สูตร ซึ่งจะขอนำมาสรุปให้ทราบกันดังนี้ คำถามคู่ที่1สุภมานพถามว่า ทำไมบางคนเกิดมาอายุสั้น บางคนอายุยืน พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า คนที่เกิดมาอายุสั้นนั้น ก็เป็นเพราะว่า เมื่อชาติปางก่อนเป็นคนที่ชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีศีลห้า เมื่อสิ้นอายุขัยจากชาตินั้น แล้วต้องไปตกนรกหมกไหม เพื่อชดใช้กรรมที่ทำมา จนเมื่อรับโทษจากนรกจนหมดกรรมชั่วนั้นแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นคน เพราะเป็นผลของเศษเวรเศษกรรมที่เคยทำมา และติดตามมาส่งผลจึงทำให้ต้องอายุสั้นตายเร็ว ไม่มีโอกาสได้สร้างบุญกุศล ส่วนคนที่เกิดมาอายุยืนนั้น ก็เพราะเมื่อชาติปางก่อน เขาเป็นคนมีศีลห้า มีศีลธรรมประจำใจ เมื่อสิ้นอายุขัยจากชาตินั้นแล้ว จึงไปเกิดในภพภูมิที่ดี เช่นไปเกิดเป็นเทวดาในชั้นต่างๆได้เสวยบุญที่ทำมา เมื่อถึงเวลาพ้นจากภพนั้น แล้วก็มาเกิดมาเป็นคนอีกครั้ง บุญกุศลที่เคยสะสมมา ก็ยังตามมาส่งผลทำให้อายุนั้นยืนยาว คำถามคู่ที่สอง สุภมานพถามว่า ทำไมบางคนมีโรคภัยไข้เจ็บมาก บางคนไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า การที่คนเกิดมามีโรคภัยไข้เจ็บมาก ก็เพราะว่าเมื่อชาติปางก่อน นั้นเป็นคนที่ชอบทรมาน เบียดเบียนสัตว์กักขังสัตว์ ซึ่งสัตว์ในความหมายของพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงสัตว์ที่มีรูปกายละเอียด ที่สายตามนุษย์ธรรมดามองไม่เห็น ได้แก่พรหมเทพเทวดา เปรตอสุรกาย หรือสัตว์นรกต่างๆและสัตว์ที่มีรูปกายหยาบ ที่สายตามนุษย์เห็นได้ได้แก่ สัตว์เดรัจฉาน และมนุษย์ด้วยกันเอง การเกิดแต่กรรมนี้ก็คือเกิดจากกรรมที่ทำให้สัตว์นั้นเจ็บปวดทรมาน ได้ตามมาส่งผลเป็นวิบากกรรมในฝ่ายไม่ดี ในชาตินี้ ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนานา จนบางคนที่ถูกโรคบางโรคคุกคามจนไม่หายขาดเสียที ก็เรียกว่าโรคเวรโรคกรรม ในคนที่เกิดมามีสุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรง และบ่อยครั้งจนรักษาไม่ได้นั้น กล่าวโดยสรุปก็คือด้วยเหตุที่ว่า คนเหล่านั้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ เป็นผู้มีอายุยืนยาว ก็เพราะว่าเป็นคนมีความเมตตาต่อสัตว์ไม่เบียดเบียนและเอ็นดูสัตว์ทั้งหลาย คำถามคู่ที่สาม สุภมานพถามว่า ทำไมบางคนเกิดมารูปร่างไม่สวย ส่วนบางคนรูปร่างสวย พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า คนบางคนเป็นคนขี้โกรธ มีความโกรธเป็นเจ้าเรือน ก็คือเมื่อสิ้นอายุขัยไปแล้ว จึงไปเกิดในอบายภูมิ หรือสถานที่ลำบาก เมื่อหมดจากภพนั้นได้มาเกิดเป็นคนอีกครั้ง เพราะความที่เป็นคนขี้โกรธอยู่เสมอ ชาตินี้จึงเป็นคนที่มีหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ ไม่สวยงามอัปลักษณ์ ส่วนเหตุที่คนเกิดมานั้นรูปสวย ก็คือเป็นเพราะในชาติปางก่อน เป็นคนดีมีเมตตา ไม่เป็นคนขี้โกรธเจ้าอารมณ์ จึงส่งผลให้เขาผู้นั้น มีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม คำถามคู่ที่สี่ สุภมานพถามว่า ทำไมคนบางคนเกิดมามีวาสนาน้อย เป็นคนที่ต่ำต้อย กับทำไมคนบางคน จึงเกิดมามีวาสนามียศถาบรรดาศักดิ์ พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า คนบางคนเกิดมามีวาสนาน้อย เพราะเมื่อชาติปางก่อนนั้นเป็นคนขี้อิจฉาริษยา คือเป็นคนที่เห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองไม่ได้ ต้องคอยอิจฉาริษยาคนอื่นร่ำไป เมื่อเกิดมาใหม่จึงต้องรับผลกรรมแห่งความริษยานั้น ด้วยการเกิดมาทุกข์ยากต่ำต้อย ส่วนคนบางคนเกิดมามีวาสนามียศถาบรรดาศักดิ์ เพราะเป็นคนมีใจคอกว้างขวาง ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร ยินดีที่เห็นผู้อื่นนั้นมีความสุขความเจริญ คือเป็นคนที่ทั้งชีวิตนั้น มองเห็นความสำเร็จของผู้อื่นด้วยความชื่นชมยินดี เบิกบานและเป็นสุข ไม่คิดชิงดีชิงเด่นกับใคร คำถามคู่ที่5สุภมานพถามว่า ทำไมคนบางคนเกิดมายากจน คนบางคนเกิดมาร่ำรวย พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า คนบางคนเกิดมายากจน เพราะชาติปางก่อนเขาเป็นคนตระหนี่ทีเหนียว ไม่รู้จักบริจาคทาน จึงเกิดมายากจน ส่วนคนที่เกิดมาร่ำรวย ได้พ่อแม่ร่ำรวย เกิดมาในสกุลที่ร่ำรวยก็เพราะว่า ชาติก่อนนั้นเขาเป็นคนที่บริจาคทาน ยินดีในการบริจาค ไม่ตระหนี่ทีเหนียว คำถามคู่ที่6สุภมานพถามว่า ทำไมคนบางคนเกิดในสกุลต่ำคนบางคนเกิดมาในสกุลสูง พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า เพราะชาติปางก่อน คนบางคนเกิดในสกุลต่ำคนประเภทนี้เป็นคนไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ เป็นคนแข็งกระด้าง เมื่อตายไปก็ไปเกิดในสถานที่ลำบาก เช่นนรกเป็นต้น เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วจึงเกิดในสกุลต่ำเช่นในสกุลจัณฑาล หรือเป็นพวกชาวประมงเป็นพวกที่แร้นแค้นลำบากเดือดร้อน ส่วนคนที่เกิดในสกุลสูงนั้น ตรงกันข้ามเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ ต่อสมณพราหมณ์ ต่อผู้ประพฤติดี เมื่อตายไปก็ไปเกิดในที่ดี มีสวรรค์เป็นต้น เมื่อกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนที่เกิดในสกุลสูง เช่นสกุลกษัตริย์สกุลเศรษฐีหรือสกุลเจ้านาย คำถามคู่ที่7ซึ่งเป็นคำถามคู่สุดท้าย สุภมานพถามว่า ทำไมคนบางคนถึงเกิดมาโง่ คนบางคนเกิดมาฉลาด พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสตอบว่า เพราะเมื่อชาติปางก่อนนั้น เป็นคนไม่เข้าไปไต่ถามหาความรู้ต่อสมณพราหมณ์ ต่อผู้ประพฤติดีผู้รู้คุณธรรม หรือมีความประพฤติชอบดูถูกดูแคลน ผู้ประพฤติธรรมรวมถึงคนอื่นๆชอบดื่มสุราให้ขาดสติอยู่เป็นประจำเมื่อเกิดมาจึงเป็นคนโง่เขลา ปัญญาทึบ หรือแม้แต่พิการทางปัญญา ส่วนคนที่เกิดมามีปัญญาฉลาด เพราะเข้าไปไต่ถามหาความรู้ต่อสมณพราหมณ์ ผู้ประพฤติดี ถามถึงบาปบุญคุณโทษและไม่ยอมยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขใดๆอันก่อให้เกิดโทษเป็นต้น เพราะฉะนั้นเขาจึงเกิดมามีปัญญา นี่คือปัญหา14ข้อ7คู่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสตอบสุภมานพ เมื่อสุภมานพได้ฟังแล้วก็เข้าใจในเรื่องแห่งกรรม และกฎแห่งกรรมเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ที่ไม่เหมือนศาสนาอื่นใด จึงได้ประกาศตัวนับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คุณคงจะเริ่มพอจะเข้าใจแล้ว ยิ่งจากการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ยกมาแสดงนี้ เชื่อว่าทำให้ท่านผู้ฟังได้พอที่จะรู้ถึงอดีตชาติเบื้องต้นของตนเองแล้ว แต่ไม่ว่าอดีตของเราจะเคยเกิดเป็นอะไรก็ตาม เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขในกรรมที่ทำมาได้ ขอให้รู้เพื่อเป็นบทเรียนสำคัญ ในชีวิตที่เหลืออยู่ในชาตินี้ และไม่ต้องไปกลัวเพราะมีทางแก้ไขให้ชีวิตนั้นดีขึ้น ด้วยการสร้างกรรมดี สร้างบุญกุศลในชาตินี้ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่าไปสร้างกรรมไม่ดีอีก เพราะเรารู้ทางแล้วว่า ถ้าไปทำกรรมชั่วแบบนั้น เราต้องพบผลร้ายอย่างไรอีก อย่าประมาทในบุญ เพราะบุญนั้นเป็นที่พึ่งได้จริง ขอให้สร้างบุญกันให้เยอะๆ เพื่อให้อานิสงส์ผลบุญนั้น นำเราไปเกิดในภพภูมิที่สูงขึ้น อย่างน้อยก็ขอเป็นคนเต็มคน ไม่พิกลพิการ ไม่เกิดมาลำบากอีกครั้งในชาติหน้า และในชาตินี้ แม้ยังอาจจะต้องพบกับความลำบากความยากจน หรืออุปสรรคใดๆในชีวิต ก็ไม่ต้องไปท้อใจ ไปนั่งเสียใจอะไร กรรมที่เราทำมา เราก็ต้องยอมรับ แต่ไม่ใช่ยอมจำนนยอมแพ้กรรมเก่า จนไม่คิดจะทำอะไร ต้องสู้ สร้างกำลังใจใหม่ กรรมใหม่ฝ่ายดีงาม เพื่อเปลี่ยนชีวิตของเราให้ดีขึ้น มีคนมากมายที่ยอมรับในกรรมเก่า ฝ่ายไม่ดีที่ทำมา แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้กรรมเก่า เช่นคนพิการคนหนึ่ง เดินไม่ได้ ไปไหนมาไหนต้องคลานไป เอามือแทนเท้า เขารู้ดีว่าในชาติหนึ่งชาติใด ในอดีตชาติ เขาต้องเคยทำร้ายทำลายสัตว์หรือชีวิตผู้อื่น ต้องเคยเบียดเบียนคนอื่น ชาตินี้จึงเกิดมาทั้งพิการทั้งจน แต่ในชาตินี้เขาไม่ยอมทำกรรมแบบนั้นอีก เพราะรู้ถึงพิษสงและผลของกรรมแล้ว ชาตินี้จึงพยายาม ช่วยเหลือตัวเองไม่เบียดเบียนใครมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประกอบอาชีพสุจริต ทำบุญไม่เคยหยุดและทำบุญด้วยปัญญา คือทำบุญแบบตนเองไม่เดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน รู้จักหลักการทำบุญแบบได้บุญมาก ทั้งวัตถุทานนั้นบริสุทธิ์ ผู้ให้คือตัวเองบริสุทธิ์ ทั้งก่อนให้ กำลังให้ และหลังการให้ มีจิตใจที่ผ่องใส และผู้รับนั้นบริสุทธิ์ สร้างบุญบารมีตามที่พระพุทธองค์ ทรงสอนเอาไว้ในหลักบุญกิริยาวัตถุ10อย่างมั่นคง แม้กรรมเก่าจะส่งผลให้เขาพิการและจน แต่กรรมใหม่ที่สร้างขึ้นมาในชาตินี้ ก็มาช่วยให้เขาร่ำรวยในเวลาต่อมา และเชื่อได้ว่าในภพชาติหน้าเขาก็จะไปเกิดในสภาพที่ดีกว่านี้แน่นอน และอยากบอกกับทุกคนว่าต้องภูมิใจ ดีใจที่ชาตินี้โชคดีได้เกิดมาเป็นคนอีก เพราะในอดีตชาติของเราต้องเคยบำเพ็ญคุณงามความดีมาพอสมควรไม่น้อย เมื่อตอนเราจะตายในชาตินั้น จิตเราติดอยู่ในบุญกุศลที่ทำมา เราจึงได้มีโอกาสเป็นคนที่สูงกว่าสัตว์อื่นๆอีกมากมาย และกล่าวได้ว่าภพมนุษย์นี้ถือเป็นภพภูมิที่ดีและประเสริฐที่สุด ซึ่งแม้แต่พวกเทวดานางฟ้ายังอยากจุติมาเกิดเลย คำว่ามนุษย์ ถ้าว่ากันตามศัพท์แล้วแปลว่าสัตว์ที่มีจิตใจสูง คือสูงกว่าสัตว์เดรัจฉาน เปรต ยักษ์ สัตว์นรกใดๆ เพราะมนุษย์ที่แท้จริงจะรู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์และไร้ประโยชน์ มีความละอายและความเกรงกลัวในการกระทำบาปกรรม และด้วยวิสัยแล้ว จะประพฤติตนให้อยู่ในกรอบของกฎระเบียบ ของความดีต่างจากสัตว์อื่นๆ พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370